สวัสดีครับอยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับโอ้ ยกยกดั้มครับอันนี้ยกดั้ม
แต่ยกดำ
ยกดั้ม ฮะ
มันหักนี่
อุ้ย เดี๋ยวมาดูด้านหน้าครับ ปาด
ยกดำอะไร
โอ้ นึกว่าแต่ยกดั้ม โอ้คัสซี คัสซีไปเลยครับ
เชื่อมมาแล้วนะเหมือนเชื่อมมาเนาะ
ฮะ ปาด
เหมือนเขาเชื่อมมาเนาะคัสซีอ่ะ
เออคัสซีนี่เชื่อมาหักเลยครับ
เออหัก
เฮ้ยแล้วคนขับไม่เป็นไรไหมไม่เป็นนะ
คนขับ คนขับหน้าหัวน่าจะทิ่ม
นี่ครับอันตรายมากนะแค่เชื่อมไว้เฉยๆครับ เหลือนิดเดียวครับหักเลย
ครับนี่น่าจะเชื่อมมาแล้วอ่ะ
เชื่อมแล้วนี่รอยเชื่อม
เชื่อมมาครึ่งมืออ่ะดามรถดีอ่ะครับตีครับเนี่ยใช่ดามรถดีด้วยแล้วก็เดี๋ยวจะเป็นแบบนี้
อันเนี้ย รอยเชื่อมเชื่อมอันตรายมากครับถ้าเป็นอย่างนี้ ถ้าเชื่อมแบบเนี้ยต้องหาเหล็กมาดามเลยเนาะอืม
เนาะ ต้องหาเหล็กดามเนาะถึงจะอยู่
เออเหล็กเหล็กดามเชื่อมไม่อยู่หรอก เนี่ยมันต้องดาม โอ้ อันนี้หนักประมาณสี่ตันนะเนี่ย
ประมาณนั้นเลย แบบนี้ไม่มีกระบอกนะทุกคน
อันนี้ไม่มีกระบอกดำครับก็คือตัวล็อก
คือปลดล็อกนี่ก็
ปลดล็อกก็
ยกเลย
ยกเลย นี่ครับ
ปลดล็อกนี่ก็ยกดำเลย
นี่นี่นี่ที่ปลดล็อกเขาเนี่ย
นั่นแหละ
สองข้างครับ เนี่ย งัดออกมาแล้วก็ดำเลยครับตัวนี้
หงายเลยแล้ว
หงาย ไม่มีกระบอกดำแต่มันดำได้
ดำจะดำได้อ่ะ
<laughs>
ก็ไม่ต้อง
นี่ครับโอ้ยอันตรายมาก ถ้าไปหักกลางถนนทำไงวะเนี่ย
โอ้ยหักกลางถนนเนี่ยต้องคิดอ่ะ
หักกลางถนนนี่จบเลยครับอันนี้กำลังขึ้น จะขึ้นถนน
ถ้าหักกลางถนนนี้ยากเลยนะทุกคน สุดยากยังไงก็
เนี่ย
รถมันจะติด
อ่าเดี๋ยวมาดูเครื่องเขาใช้เครื่องอะไร นี่ครับเครื่องเขาใช้เครื่องคูโบต้าครับร้อยสี่สิบ อาร์ ที ร้อยสี่สิบ <laughs> แย่เลยครับเรามาเจอพอดีก็เลย จอดถ่ายให้ เอฟ ซี ได้ดูกันครับ
พี่
<laughs>
แกผ่านมาสองรอบแล้ว
คอหักคอหัก นี่ครับอ๋ออันนี้เพลาลอยครับ เฮ้ยไม่ใช่ เออเพลาลอยจริงๆด้วยเนี่ย เพลาลอยเดี๋ยวแซม
ฮะ
เพลาลอยเนี่ย
ไหนยังเห็นติดดินอยู่เลยไม่เห็นลอยเลย
แต่ไม่เห็นไม่เห็นลอย ประมาณสี่ตันครับเนี่ย มันทุกมาสี่ตัน เป็นอ่าดำได้ครับ ดำได้ตามที่เรา พูดให้ฟังแหละมันจะมีตัวล็อกอยู่ ดำแล้วก็ลากไปเลยครับ แล้วก็โหนแล้วก็ล็อกไว้คืน เนี่ยตรงนี้แหละ เนี่ย เนี่ยตรงเนี้ย อันนี้เกือบหลุดเลยด้วยนี่ ถ้าฝั่งโน้นหลุดก็คือดำเลยครับ ก็คัสซีมันร้าวแล้ว เขาเอาไปเชื่อม เชื่อมแค่นิดเดียวเอง ทีนี้ก็มาถึงจุด คงจะขึ้น จะขึ้นทางดำครับ หรือว่าราดยางแล้วก็ หัก เรียบร้อยแต่เจ้าของเขาไปไหนไม่รู้
ไปไปเงี้ยตะตุ้ง
<laughs> เรียบร้อย ไหนเจ้าของเขาไปไหนไม่รู้
ไม่รู้ดิ
มีแต่คนชะลอดูครับ เอ๊ะเป็นไรหักว่า
เออเป็นไรหากว่า ดูดิ เนี่ย สวนมันเลยครับ กำลังขึ้นถนนเลยครับ
นะครับอ่ะ
กำลังจะเลี้ยวไปลานมันแล้วเนี่ย หักพอดี